เอยโยสวัสดีครับเพื่อนๆก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Catsgaming นะครับและวันนี้เราก็อยู่ในเกม Anime Last Stand กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นการอัปเดตครั้งที่ 57 ของ Anime Last Stand นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดการอัปเดตผมบอกเลยว่าไฮมากๆนะครับ EP นี้ก็รอติดตามดูได้นะครับว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างก่อนที่เราจะไปดูว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างมาดูการเติมโค้ดกันก่อนเลยนะครับเพื่อนๆอันแรกนะครับโค้ดแรกก็คือ SkillTreeREWORK นะครับก็คือ 15 reroll กับ1 Hole นะครับ อันต่อมาจะเป็น ChainsawGODLY นั่นเองครับก็ได้อีก 15 reroll นะครับ แล้วก็ NEWSurvivalDungeon นะครับ อันต่อมาก็จะเป็น 15 reroll กับ1 Hole แล้วก็สุดท้ายจะเป็น Super Secret อันนี้ไม่รู้ว่าเติมได้อยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองเติมก่อนออกต่อไปนะครับ Super Secret นะครับตัวโค้ดนี้นะครับ ลองเติมดูก็ได้อีก 20 reroll รวมๆแล้วนะครับ 65 reroll กันด้วยกัน ซึ่งอัปเดตวันนี้มีอะไรปรับเปลี่ยนใหม่เยอะมากครับเพื่อนบอกเลยว่าเยอะมากๆแล้วก็ดีมากๆนะครับ ดูจากที่อัปเดตล็อกกันก่อนเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมานั่งดูนั่งหาแล้วนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่แล้วนะครับเพื่อนก็บอกเลยว่าดูขึ้นมากง่ายมากๆนะมี unit เข้ามาใหม่ทั้งหมด 13 unit นะครับ เป็น Godly 1ตัวนะครับ ก็คือเบนจิของเรานั่นเองนะครับเพื่อนซึ่ง โอ้โห ซึ่งเบนจินะครับ Leader Skill ของมันก็คือบวก damage นะครับ 30% สำหรับdamage DOT ชนิดเลือดนะครับ ทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเลือดไหลเลือดอะไรนะครับ เกี่ยวกับเลือดนะครับ บวก damage 30% เลยนะครับเพื่อนก็ค่อนข้างที่จะต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ น่าจะมีผลประโยชน์เกี่ยวกับ dungeon ใหม่หรือว่า Survival ใหม่หรือเปล่านะครับ โอเค ต่อไปก็ใน 1 ตู้ในมี unit เข้ามาใหม่นะครับ ในตู้ banner นะครับ1 unit นะครับผม ก็จะเป็นกัน Assassin นะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีการNew Evolution นะครับ ทั้งหมด 7 ตัวด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นน้องเลือดนะครับอย่างที่ผมบอกไม่ใช่น้องเลือดนะครับ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นน้องเลือดนะครับ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็น Demolition ก็คือคนหัวหน้านะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ แล้วก็ยูโรแล้วก็อากะนะครับโอ้ตัวนี้ผมจะทำเลยนะครับ แล้วก็น้องฮิมานะนะครับ เป็นตัวExotic ซึ่งน่าจะได้จาก Battle Pass นะครับ น่าจะได้จาก Battle Pass แล้วก็น้องคานาตะเดมอนนะครับ ได้จาก การ Evo กัน Assassin นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ได้จากตู้ banner 3นั่นเองนะครับ แล้วก็น้องโลเซ่นะครับ ได้จากการ Evo น้องโลเซ่ซึ่งจะได้ต่อเมื่อครับอยู่ใน Story บวก Legend Stage นะครับ ก็จะมีทั้ง 2 ตัวนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ใน Legend Stage Act 1 ของด่านใหม่นะครับ เป็น Train Station น้องบัตรเดวิล ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้องโลเซ่นะครับ ได้จาก Act 3 นั่นเองครับ ก็จะมีของ Material ใหม่ก็คือ Devil Essence กับSexify นะครับของฮิมานะนั่นเองครับ อยู่ของ Legend Stage ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมี dungeon ใหม่นะครับเพื่อน dungeon ใหม่ก็จะ drop น้องโยโร่นะครับ แล้วก็มีแลก 3 อย่างนั่นเองครับ เราไปชม dungeon ใหม่กันเลยนะครับ dungeon ใหม่ก็จะอยู่ใน raid นะครับเพื่อนๆอยู่ใน raid เลยนะครับ เข้ามาก็ดูเช็คที่ dungeon นะครับ มี dungeon ใหม่นะครับมา ก็ของแรกก็ตามสไตล์เดิมนะครับเพื่อน ก็จะมี dungeon ดีใช้ชื่อว่า Devil Dungeon นั่นเองครับ วิธีเล่นก็เป็นการเลือก 2 อย่างก่อนลงเหมือนเดิมนะครับ ในการ buff ก็จะได้เล่นได้นะครับ แล้วก็จะเป็นอะไรต่อมาเป็น New Survival นะครับจะ drop น้องอากะนั่นเองนะครับ Survival ใหม่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น Hell Invasion นั่นเองครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องเลือกก็สามารถเล่นได้นั่นเองครับเพื่อนๆก็การันตีอยู่ที่ 30 ครั้งนะครับ น้องอากะหรือว่าน้องโค้งของเรานะครับ โอ้โหทำดีมากแล้วก็มี SkillTreeREWORK ใหม่นะครับเพื่อน ว้าว ขอดูเป็นตัวอย่างยนต์โฉมสักหนึ่งตัวแล้วกันนะครับสำหรับเอาเป็นตัวไหนดีเอ่ย เป็นสำหรับอิจิโกะของเราแล้วกันนะครับ โอ้โห เพื่อนๆครับ rework ใหม่หมดเลยนะครับ เราจะดูยังไงว่า ว้าว ก็จะแบ่งเป็นสายเลยครับ คือ Damage Tree สาย Element Tree แล้วก็ Critical Tree แล้วก็ Support Tree นะครับ Support ก็จะเกี่ยวกับการเลือกระยะ Time Stop และบวก Money ด้วย โอ้โห สายเงินชอบมากนะครับแบบนี้ มีการบวก Money เดี๋ยวเราลองอัพให้กับอิจิโกะก่อนนะครับ อิจิโกะของผมก็ต้องการ damage เอ้ย ต้องการเป็น Critical Rate นะครับ เพราะว่าเป็น buff กิจเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราเลือกแล้วมันจะอัพให้หมดเองเลยหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ก็คืออัพแล้วเราก็จะได้หมด buff นี้เลยนะครับ และอ๋อถ้าเปลี่ยนเราก็แค่เลือกเปลี่ยนนะครับเพื่อน ซึ่ง บวกก็เป็นการบวกนะครับ total ก็คือเราครบ 15,000 แล้วถ้าเราเลือกแล้วเนี่ยก็จะเป็นการบวก critical damage 120% นะครับ โอกาสที่ 30% นะครับ ระยะ 32.5 damage 5% แล้วก็ลบ cooldown อยู่ที่ 16% นะครับ ก็โอ้โหค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ระบบ skill tree นี้ และเป็นการเอื้ออำนวยให้กับน้อง support ทุกๆตัวเลยนะครับ บอกเลยว่าเงินน่าจะหาได้ขึ้นตอนนี้ 1,000 แล้วนะครับ สูงสุด 96,000 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูน้องไอดอลของเรากันบ้างนะเพื่อนว่าถ้าอัพ stat แล้วอัพ skill tree แล้วเอาน้องไอดอลเราไปไหนโอเค มันจะโหดขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เงินอยู่ที่ 800 นะครับ เงินอยู่ที่ 800แต่เราลองอัพกันดู โอเค เราก็สามารถอัพได้ 1 สายนะครับ ถ้าจะต้องการ reset เราก็ใช้ดอกไม้เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ไม่จำเป็นต้องเลือกแล้วหรือเปล่านะครับอ๋อตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 998 บาทนะครับ เงินอยู่ที่ 86,000 นะครับ อ๋อ คือเราไม่จำเป็นต้องเลือกแล้วหรือเปล่า อ๋อ ก็คือเราเลือกเป็นสายเลยนะครับ ไม่ต้องบิวมั่วแล้วนะครับ บางคนบิวติดบิวมั่ว หลังจากนี้ก็จะไม่มีการบิวติดบิวมั่วแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห บอสคือแบบยิ่งทำยิ่งดีเลยนะครับเพื่อน แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก skill tree แล้วก็เกี่ยวกับ rework stat time stop มาครับอันนี้ต้องเข้าไปดูในเกมกันเองนะครับเพื่อนก็ขออภัยด้วยจริงๆ อันนี้ก็มาแนะนำเบื้องต้นว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่ แล้วก็ Battle Pass ใหม่นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าจะเป็นน้องฮิมานะนะครับเวล100ซึ่งสายฟรีก็เล่นได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเติมนะครับ ไม่จำเป็นต้องเติมนะครับเพื่อนๆแค่เวล100ก็ได้มาแล้วนะครับ สายฟรีนะครับ ข้างบนคือสายฟรีใช่ไหมข้างบนคือสายฟรีนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดข้างบนคือสายฟรีนะครับ ข้างล่างคือสายเสียเงินนะครับ สายฟรีก็ได้นะครับเพื่อนๆอะไรอีกนะครับ แล้วก็จะมีการอัพNew Summer Pack Edition ออกมานะครับ ก็คือพวก Daily View นะครับ แล้วก็ Tournament Season ใหม่นะครับ แล้วก็ Quality of Life นะครับ ก็คือจะเพิ่มคิวนะครับสำหรับ skill นะครับ อ๋อ เอาไว้เพิ่มคิวเหรอ ว้า เอาไว้เพิ่มคิวนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใช้ยังไง เพราะว่ามันอยู่ใน Battle Pass นะครับ เบื้องต้นเหมือนจะใช้ก็คือการเพิ่มคิวของ skill tree นั่นเองครับ เป็นการคิวเขานะครับ ถ้าไม่ผิดนะครับ แล้วก็จะมีการ buff นะครับจากการ boost essence จาก 25% นะครับ อัพสูงสุดถึง 50% นะครับ แล้วก็ Shorten Animation นะครับ ก็คือ เป็นการทำให้ศัตรูวิ่งเร็วขึ้นนะครับจะทำให้ระยะเวลาของ Elemental Case เนี่ยสั้นลงนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการ Evo นะครับ Preview Upgrade Stat ด้วยนะครับ ไหนลองดูซิสักหนึ่ง Evo นะครับ มีการ Evo ขอลองดูหน่อยอ๋อโอเค มีการ Preview เกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆ ก็คือถ้าอัพขั้นต่อไปจะเป็น damage อะไรนะครับ แล้วก็ stat เป็นยังไงนะครับ โอ้ ยิ่งอัปเดตยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ บอกเลยว่าไฮขึ้นจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นการแก้บั๊กต่างๆนั่นเองครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ 10 นาทีในการรีวิวอัปเดตใหม่นะครับ ส่วน dungeon ใหม่ Survival ใหม่ ผมจะทำคลิปแยกมาเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ Catsgaming ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ